สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมขวัญชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่ ISUZU King ยนต์นะครับ สาขาสามแยกปักธงชัยเช่นเคยนะครับ อยู่โรงจอดรถด้านหลังเลยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีรถรอทำการส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับ แล้วจอดอยู่ที่โรงจอดรถด้านหลังเนี่ยหลายคันมากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงเนี่ยสามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับ แต่ว่ามีรถอยู่2คันครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือขับรถเข้ามาแล้วเห็นเนี่ยต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าอยากจะทำการรีวิวให้กับทางลูกค้านะครับ ให้กับทางท่านผู้ชม ให้กับทางแฟนเพจนะครับ ได้ดูนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมรีวิวเป็น6ล้อขนาดใหญ่รวมไปถึงตัว10ล้อไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูน้องเล็กนะครับ เป็นตัว 130 แรงม้านะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเอลนะครับ NMR 130 แรงม้านะครับ สำหรับเจ้าตัว NMR 130 แรงม้านะครับ จะมีช่วงความยาวให้เลือกใช้อยู่ 2 ช่วงนะครับ ก็คือตัว 3 เมตร แล้วก็ตัว 4 เมตร 3 นะครับ ก็ให้เลือกใช้ตามการใช้งานเลยนะครับ แต่สำหรับรถคันนี้เนี่ยเป็นช่วงความยาว 3 เมตรนะครับ เป็นตัวกระบะดัมนะครับ เดี๋ยวเรื่องของสเปคของดัมรวมไปถึงขนาดความกว้างความสูง รวมไปถึงขนาดกระบอกดัมว่าสามารถยกได้กี่ตันเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตารางให้ดูนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับ ทั้ง2คันเลยนะครับ ทางร้านเนี่ยสั่งเข้ามาทั้ง2คันเลยนะครับ เนื่องจากว่าสั่งไปคันเดียวเนี่ย ต้องบอกว่าธุรกิจกำลังเจริญก้าวหน้านะครับ ไม่สามารถที่จะ ใช้ได้ทันนะครับ ก็เลยต้องสั่ง2คันไปพร้อมกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหลังกันดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยรายละเอียดการเก็บงานจากอู่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับก็ต่อมาจากอู่มีโชครุ่งเรืองกิจนะครับ มีโชครุ่งเรืองกิจก็อยู่ใกล้ๆเรานะครับ อยู่ที่เส้นโชคชัยนะครับ ก็คือทางเราเนี่ยก็คือไปมาหาสู่กันอยู่แล้วนะครับ งานคันนี้เนี่ยก็มีการเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ เรื่องของคุณภาพงานจากทางมีโชคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ 2คันเนี่ยสเปคเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อันนี้จะเป็นความยาวอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ซึ่ง 3 เมตรเนี่ยก็จะเหมาะมาทำรถ กระบะดั้มแบบนี้แหละครับ แล้วก็จะมีตัว 4 เมตร 3 เนี่ยก็จะนิยมนำไปต่อเป็นรถน้ำแข็งบ้าง ต่อเป็นกระบะเหล็กธรรมดาบ้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของทางลูกค้านะครับ ส่วนเรื่องของราคาค่าตัวของเจ้าตัว NMR 130 แรงม้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ราคาไว้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะครับ ทางอู่เนี่ยไม่สามารถที่จะยืนราคาเก่าให้เราได้นะครับ เนื่องจากว่าเหล็กเนี่ย ต้องบอกว่าเหล็กขยับขึ้นกันแทบจะวันต่อวันเลยนะครับ ก็คือบางครั้งเราคุยราคากันวันนี้เนี่ยแต่ว่าไปจบกันจริงๆอีก 3 เดือนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าราคาอาจจะไม่ได้ราคาเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ราคาเป็นคำว่าประมาณแล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยราคาหัวแชสซีบวกกับราคากระบะดั้มเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ หรือว่าเจ้าของกิจการนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยต้องชอบมากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรถคู่บุญคู่บวชเลยต้องใช้คำว่าคู่บุญคู่บวชนะครับ ก็สำหรับร้านวัสดุก่อสร้างก็จะใช้รถอยู่2แบบ2ประเภทนะครับ ก็จะมีตัวกระบะดั้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระบะติดเครนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นหกล้อขนาดเล็กนะครับ ก็คือให้เรื่องของความคล่องตัวนะครับ ในเมืองนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยรถจอดอยู่ที่สามแยกปักธงชัยนะครับ ก็สามารถที่จะ พูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่านัดเข้ามาเพื่อดูรถคันจริงเนี่ยก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ